กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงเปิด สิบ อันดับดาราหญิงที่ค่าตัวแพงที่สุดในไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากสื่อหลายสำนักออกมาเปิดเผยค่าตัวของนักแสดงสาวเบอร์หนึ่งของเมืองไทย อย่างอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ และนักแสดงชายขวัญใจสาวไทย อนันดาเอลริงแฮม ก็กระตุ้นต่อมเผือกของใครหลายๆคนครับ จนอยากจะรู้ว่าแล้วนักแสดงคนอื่นในวงการบันเทิงไทย จะมีค่าตัวแรงแพงเวอร์ขนาดไหนกันนะไทยบันเทิงก็ต้องการสนองนี้ทุกคนครับ ด้วยการเปิด สิบ ดาราหญิงค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ละคนจะมีเรทค่าจ้างเท่าไหร่กันนะฮะ ไปเช็คกันเลยครับ อันดับหนึ่งสาวอ้ำพัชราภาชัยเชื้อครับ นางเอกเบอร์หนึ่งของเมืองไทยตลอดกาลและสาวตลอดกาลอีกด้วย แม้จะเข้ามาโลดแล่นในวงการบันเทิงหลายสิบปีครับ จนขณะนี้เนี่ยอายุอานามขึ้นเลขสี่ก็คือประมาณ สี่สิบสาม ปี แต่ค่าตัวของเธอยังแพงที่สุดในไทยด้วยครับ เล่นละครเนี่ยเริ่มต้นที่ สองแสน บาทต่อตอน เล่นโฆษณาเริ่มต้นที่ สิบห้า ล้านบาทต่อชิ้น ในส่วนของการออกอีเวนต์เริ่มต้นที่ สามแสน บาทต่อครั้งครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงกันเลยทีเดียว มาดูอันดับสองกันครับ ชมพู่อารยาเอฮาเกต เป็นนักแสดงและนางแบบหญิงลูกครึ่งไทยอังกฤษที่โด่งดังจากการเล่นละครทางช่องเจ็ด บทบาทที่หลายคนจดจำได้ดีเลยนะครับ นั่นก็คือเล่นเป็นนางเอกคู่กับป๋อณัฐวุฒิในละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั่นเอง ก่อนย้ายช่องมาเล่นที่วิกสามพระรามสี่ครับ ปัจจุบันเธอมีอายุ สี่สิบ ปี และก็เป็นคุณแม่ลูกสามของฝาแฝดดัง สายฟ้าพายุและแอบิเกล มาดูค่าตัวการเล่นละครนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อตอนครับ เล่นโฆษณาเริ่มต้นที่ สิบ ล้านบาทต่อชิ้น และออกอีเวนต์เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อครั้งกันเลยทีเดียวครับ มาดูอันดับสามครับ ยาย่าอุรัสยาสเปอร์บัน นางเอกสาวลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ อายุ ยี่สิบเก้า ปี แม้จะเข้าวงการบันเทิงด้วยการเป็นนางแบบมาก่อนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่เมื่อได้โอกาสมาเดินสายการแสดง โดยเซ็นสัญญากับช่องสาม เธอก็ทำผลงานละครได้อย่างดีเยี่ยม จนโด่งดังทั้งประเทศกันเลยทีเดียวครับ พร้อมกับคู่ขวัญณเดชน์คูกิมิยะยังไม่นับภาพยนตร์อีกนะครับ หลายเรื่องกันเลยทีเดียว ที่เธอได้ร่วมเล่นก็ปังปุเช่นเดียวกันครับ สำหรับค่าตัวเล่นละครเริ่มต้นที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทต่อตอนครับ เล่นโฆษณาเริ่มต้นที่ เก้า ล้านบาทต่อชิ้น และออกอีเวนต์เริ่มต้นที่ สามแสน บาทต่อครั้งครับ อันดับสี่ เบลล่ารานี เห็นหน้าออกไทยๆนะครับ แต่เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าเธอก็เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับ ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปี แจ้งเกิดพลุแตกจากบทบาทกรองแก้ว ละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพครับ เรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์และบทบาทแม่หญิงการะเกดหรือเกศสุราง จากละครแห่งทศวรรษบุพเพสันนิวาสนั่นเอง การเล่นละครนะครับ เริ่มต้นที่ แปดหมื่น บาทต่อตอน เล่นโฆษณาเริ่มต้นที่ เก้า ล้านบาทต่อชิ้น และออกอีเวนต์เริ่มต้นที่ สองแสน บาทต่อครั้งครับ อันดับ ห้า ใหม่ดาวิกา โฮเน่ เป็นดาราสาวลูกครึ่งไทยเบลเยียม ที่ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงไทยอย่างมากมายกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะในฐานะนักแสดงและนางแบบ และเธอก็ยังเป็นนักธุรกิจนะฮะ โดยเป็นเจ้าของคาเฟ่มิสตาคาเฟ่นะครับ เริ่มเข้าวงการบันเทิงตอนอายุ สิบสามถึงสิบสี่ ปี ด้วยการถ่ายแบบโฆษณา และมาดังพลุแตกหลังจากเล่นเรื่องพี่มากพระโขนงนั่นเอง จนได้ฉายาว่าเป็นนางเอกร้อยล้านกันเลยทีเดียว การเล่นละครนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อตอน เล่นโฆษณาเริ่มต้นที่ แปด ล้านบาทต่อชิ้น และออกอีเวนต์เริ่มต้นที่ สองแสน บาทต่อครั้งครับ มาดูอันดับ หก กันครับ ใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์นักแสดงสาวชาวไทย ที่มีผลงานภาพยนตร์และละครช่องเจ็ดมากมาย ก่อนจะผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระ แจ้งเกิดจากภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ ปัจจุบันนักแสดงสาวอายุ ยี่สิบเก้า ปี และมีแฟนคลับทั้งไทยและต่างชาติจำนวนมากมายกันเลยทีเดียว การเล่นละครนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อตอน เล่นโฆษณาเริ่มต้นที่ แปด ล้านบาทต่อชิ้น และสุดท้ายออกอีเวนต์เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อครั้งครับ อันดับ เจ็ด นุ่นวรนุชภิรมย์ภักดีนะครับ ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปีแล้ว แต่ใบหน้าความสาวและสวยของเธอยังเหมือนเดิม เหมือนแรกเริ่มเข้าวงการบันเทิงไทยกันเลยทีเดียวครับ ล่าสุดมีผลงานดังอย่างเช่นกระเช้าสีดา ทองเนื้อเก้า พิศวาสเป็นต้น นอกจากเล่นละครทีวีได้ดีแล้วนะครับ เธอก็ยังเคยมีผลงานภาพยนตร์ในโรงหนังอย่างเช่นเรื่องเชิมและเปิงมางกลองผีหนังมนุษย์นั่นเองครับ มาดูการเล่นละครนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อตอน เล่นโฆษณาเริ่มต้นที่ แปด ล้านบาทต่อชิ้น และออกอีเวนต์เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อครั้งนั่นเองครับ มาดูอันดับ แปด แต้วณฐพร เตมีรักษ์ ปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปีครับ มีผลงานละครทีวีและภาพยนตร์ดังหลายเรื่องกันเลยทีเดียว แต่ที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศและในประเทศเพื่อนบ้านรู้จักเธอมากที่สุดนั่นก็คือจากบทเจ้าหญิงสร้อยฟ้า จากละครซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายรัชชานนท์นั่นเองนะครับ แล้วก็บทบาทคำแก้วเจ้าแม่นาคีจากละครเรื่องนาคีออกอากาศทางช่องสามทั้งสองเรื่อง แล้วก็มีผลงานเพลงครั้งแรกในชีวิตในฐานะศิลปินชื่อว่าเบบี้บูครับมาดูการเล่นละครของแต้วนะครับ เริ่มต้นที่ แปดหมื่น บาทต่อตอนครับ แล้วก็เล่นโฆษณาเริ่มต้นที่ เจ็ด ล้านบาทต่อชิ้น รวมไปถึงออกอีเวนต์เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อครั้งครับ มาดูอันดับ เก้า ครับ มินพิชยาวัฒนามนตรีนะครับ ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ ก่อนหน้าเธอเคยเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง เจ็ด อายุ สามสิบสอง ปี เธอเริ่มเข้าวงการจากการประกวด มิสทีนไทยแลนด์ สองพันหก และ มิสไอโมบาย ครับ จากนั้นได้รับโอกาสเล่นละครพื้นบ้านเรื่องแรก ปลาบูทองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีผลงานสร้างชื่อและการันตีฝีมือจากละครเรื่องปิ่นอนง ซึ่งทำให้เธอได้รับรางวัลจากงานเจ็ดสีสังสรรค์คนกันเองถึง สาม รางวัลกันเลยทีเดียวครับ ได้แก่รางวัลนักแสดงนำหญิง รางวัลนักแสดงเจ้าบทบาทหญิง และรางวัลคู่จิ้นแห่งปี คู่กับสุกลวัฒน์คณารสนั่นเองครับสำหรับค่าตัวการเล่นละครของมินพิชยาครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อตอนครับ เล่นโฆษณาเริ่มต้นที่ เจ็ด ล้านบาทต่อชิ้น และออกอีเวนต์เริ่มต้นที่ หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนั่นเองครับ มาดูอันดับสุดท้ายครับ แพนเค้กเขมนิจจามิกร ปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปี เข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าประกวดไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ สองพันสี่ และได้รับตำแหน่งชนะเลิศ รวมทั้งยังได้ตำแหน่งสุดยอดนางแบบโลกจากเวที Model of the World สองพันสี่ ที่ประเทศจีนครับ มีผลงานละครดังมากมายครับ เช่นพลิกดินสู่ดาว บ่วงหงส์ และเธอกับเขาและรักของเราเป็นต้นครับ แล้วก็มีผลงานภาพยนตร์โฆษณาสินค้ามากมายกันเลยทีเดียว จนได้รับฉายาว่าเป็นหนึ่งในเจ้าแม่พรีเซนเตอร์จากสื่อหลายแขนงในวงการบันเทิงครับ มาดูค่าตัวการเล่นละครของแพนเค้กเขมนิจเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อตอนครับ เล่นโฆษณาเริ่มต้นที่ ห้า ล้านบาทต่อชิ้น และออกอีเวนต์เริ่มต้นที่ เก้าหมื่น บาทต่อครั้งครับ จะเห็นได้ว่าค่าตัวทั้ง สิบ อันดับดาราหญิงที่แพงที่สุดในไทย ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็ดังขึ้นมา แต่มาจากประสบการณ์และผลงานในวงการบันเทิงไทยที่ดาราสาวสะสมมาทั้งนั้น และดลบันดาลให้มีค่าตัวสูงลิบลิ่วอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันแล้วครับ และกว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ต้องใช้ความอดทน ความพยายาม และสติปัญญาเหมือนอาชีพอื่นๆครับและนี่คือเรื่องราว สิบ อันดับดาราหญิงค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณเรื่องราวดีๆจาก เดอะจอย ดอท คอม ครับ